วิธีทำเอาเสียงเพลงใน TikTok มาทำเป็นเสียงเรียกเข้าในโทรศัพท์มือถือของเราสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีทำยังไงตามมาดูจ้าอันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Oppo จะเอาเสียงเพลงจาก TikTok ตรงนี้นะคะ ให้เราแตะไปที่ปุ่มแชร์ค่ะ แล้วแตะบันทึกนะคะ แตะไปบันทึกวิดีโอค่ะ ระบบกำลังบันทึกวิดีโอของเรานะคะ บันทึกครบ 100%แล้วนะคะ ให้เรากดปัดหน้าจอออกไปเลยนะคะ แล้วไปที่คลังแกลเลอรี่ของเราค่ะ แตะเข้าไปเลยนะคะ จะเห็นว่าวิดีโอที่เราบันทึกมาจะอยู่ในคลังภาพของเราแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แตะไปที่ Play Store ค่ะ แตะตรงแว่นขยายนะคะ พิมพ์คำว่า แปลงวิดีโอเป็น MP3 นะคะ เด้งขึ้นมาแล้วเราแตะเข้าไปเลยค่ะ จะเป็นแอปนี้เลยนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตั้งก็ทำการติดตั้งนะคะสำหรับใครที่ติดตั้งแล้วนะคะ ก็แตะไปที่คำว่าเปิดเลยค่ะ แล้วแตะไปที่วิดีโอเป็นไฟล์เสียงนะคะ แตะไปเลยค่ะ แล้วแตะไปที่คลิปเสียงวิดีโอที่เราบันทึกมาจาก TikTok นะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ ให้เรามาตรงที่จัดรูปแบบตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ แตะไปที่ MP3 นะคะ แตะเข้าไปค่ะ แตะคำว่าแปลงนะคะ แล้วให้เราแตะไปตรงรูปดินสอมุมบนตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ แล้วให้เราลบชื่อเดิมออกนะคะ กดลบออกเลยค่ะ ลบออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเราสามารถใส่ชื่อใหม่ได้เลยนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนชื่อใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แตะไปที่เปลี่ยนชื่อค่ะ ได้แบบนี้กดปัดหน้าจอออกไปเลยนะคะ จะพาไปดูว่าเสียงเพลงที่เราบันทึกไว้จะไปอยู่ตรงไหนนะคะ แตะไปที่ไฟล์ของฉันนะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ แตะไปที่เสียงนะคะ เห็นไหมคะว่าเสียงที่เราบันทึกมานะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เราบันทึกมาแล้วนะคะ เราอยากเลิกใช้งานนะคะ เราก็สามารถกดค้างไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แตะไปคำว่าลบค่ะ จะมี pop-up เด้งขึ้นมา แล้วก็แตะคำว่าลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แตะไปที่การตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ สไลด์ขึ้นนิดนึงนะคะ แตะไปเสียงและการสั่นค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ แตะไปเสียงเรียกเข้านะคะ แตะไปบนอุปกรณ์เครื่องนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ต้องการใช้เสียงเรียกเข้าเป็นเสียงนี้นะคะ แตะให้เป็นเครื่องหมายสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ เมื่อได้เสียงที่เราต้องการแล้วกดย้อนออกนะคะทำการเพิ่มเสียงเรียกเข้าแล้วนะคะ จะมาโชว์อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆโทรหาเราก็จะมีเสียงเพลงเรียกเข้ารอสายแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะ